เที่ยวรอบโลก checklist ในซีรีส์นี้วอนัทจะพาคุณไปตะลุย Taiwan ทางตอนใต้กันค่ะ ไล่ขึ้นมาจากเมืองท่าขนาดใหญ่อย่างเกาสง ต่อด้วยเมืองไถหนาน และสุดท้ายกับการทำความรู้จักเมืองไถจงค่ะ ทริปนี้น่าจะเป็นอีกครั้งของการเดินทางไป Taiwan ที่เราจะได้ค้นพบอะไรใหม่ๆ ในดินแดนเล็กๆ ที่เต็มไปด้วยธรรมชาติ แล้วก็อีกหลากหลายความประทับใจที่คงพูดไม่หมดในหนึ่งนาทีนี้ค่ะ เอาเป็นว่าตีต่างว่าพร้อมแล้วตามวอนัทไปเที่ยว Taiwan ทางตอนใต้ด้วยกันเลยกับเที่ยวรอบโลก checklist ค่ะ
สวัสดีค่ะ อยู่กับเที่ยวรอบโลก checklist นะคะ วันนี้เราจะพาไป checklist กันที่ Taiwan แต่เราจะไม่ได้ไปแค่ไทเปแล้วคราวนี้เราจะพาไปที่เกาสง เกาสงคืออะไรอยู่ตรงไหน เดี๋ยวตามไป checklist ด้วยกันกับไทยสมายอาเวเลยค่ะ
ครั้งนี้เราเริ่มต้นเดินทางกันไปกับไทยสมายค่ะ สายการบินแห่งรอยยิ้ม ยิ้ม ยิ้ม ยิ้ม
อยากไปเกาสงไม่เคยไปเกาสงเลยค่ะ นี่เพิ่งรู้ว่าบินตรงได้เลยของไทยสมายนะคะ อ๋อ นี่เขาได้ Traveler's Choice Award สาม สาม Award สาม รางวัลแน่จาก TripAdvisor นะคะ ถ้าใครอยากจะไปเกาสงก็เดินทางตรงได้เลยกับไทยสมายด้วยความ Award มีรางวัลการันตี สบาย
จากกรุงเทพไปเกาสงใช้เวลาการเดินทางประมาณ สาม ชั่วโมงครึ่งเท่านั้นค่ะ กินข้าวเสร็จอ่านนิตยสารไปเพลินๆ อ้าวถึงแล้วเนี่ย ยังไม่ทันจะนอนเลย ต้องไปถ่ายรายการซะละ เวลาของ Taiwan กับไทยห่างกันเพียงแค่หนึ่งชั่วโมงเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องมีการทดเวลาการนอนอะไร ใช้ชีวิตได้ตามปกติเหมือนอยู่บ้านเราเลย แถมค่าเงินก็ยังจะมีมูลค่าแทบจะเท่ากันเลยด้วยค่ะ เกาสงเป็นเมืองท่าที่สำคัญของ Taiwan ค่ะ มีเศรษฐกิจดี การคมนาคมดี วิวดี ภูมิประเทศสวย ผู้คนก็น่ารักค่ะ ถ้าใครเดินทางมาจากไทเป เราก็สามารถเดินทางมาเกาสงได้ด้วยรถไฟความเร็วสูงที่ใช้เวลาไม่ถึง สอง ชั่วโมงก็ถึงแล้วค่ะ เมื่อมาถึงเกาสงแล้วที่แรกที่ต้องมา checklist เลยก็คือความเป็นเมืองแห่งศิลปะริมน้ำต้องมากันที่นี่เลยค่ะ Pier two Art Center
ถึงแล้วค่ะ เรามาถึงที่เมืองเกาสงนะคะ ที่แรกที่เราต้องมา checklist เลยก็คือสิ่งที่มีไอคอนของเมืองนี้ นั่นก็คือที่นี่เลยค่ะ Pier two Art เทเด Pier ทู Art ที่นี่นะคะ เป็นย่านศิลปะขนาดใหญ่ของเมืองเกาสง ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยเขาเป็นโกดังเก็บของเก่าริมทะเล แต่ว่าเขาก็เอามาทำใหม่ประยุกต์กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยว แล้วก็กลายเป็นแหล่งเขาเรียกว่า chic chic hip hip มีประติมากรรมงานศิลปะตั้งอยู่เยอะแยะมากมายนะคะอ๋อแล้วก็มีโรงหนังด้วยเรียกว่าครบครันเรื่องศิลปะในย่านนี้เลย แล้วมาที่นี่ค่ะ เราต้องมาถ่ายรูปกับเจ้าสองตัวนี้เลย หัวเห็ดนั่งห้อยขาอยู่เนี่ย เขาเรียกว่าเป็นสัญลักษณ์ของเมืองเกาสงก็ว่าได้เลย ถึงแล้วค่ะ เกาสง เย่เราว่าเราเคยเห็นในรูปแล้วมันเป็นสีเหลืองนะ สีมันตกเหรอ ทำไมมันเป็นสีนี้แล้วอะ
เพราะฉะนั้นใครไปใครมาที่เมืองเกาสงก็ต้องไม่พลาดที่จะมาถ่ายรูปที่ Pier ทู Art Center แห่งนี้ละค่ะ
และนี่ก็เป็นงานศิลปะอีกหนึ่งชิ้นนะคะ ที่ตั้งอยู่ที่ Pier ทู Art ทำจากตู้คอนเทนเนอร์สีแดง ประวัติศาสตร์ไม่รู้ รู้แต่ถ่ายรูปสวย เย้
สนับสนุนโดย น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มตราสิงห์ องค์การส่งเสริมการท่องเที่ยว Taiwan สายการบินไทยสมายล์ กลับมา checklist กันต่อกับวอนัทค่ะ ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่เมืองเกาสง Taiwan ค่ะ เริ่มแรกเรามากันที่นี่เลยค่ะ ที่นี่คืออดีตสถานกงสุลอังกฤษหลังเก่าค่ะ ปัจจุบันที่นี่เปิดเป็นพิพิธภัณฑ์ให้นักท่องเที่ยวเข้าชมเรียบร้อย ตึกที่นี่เป็นสถาปัตยกรรมแบบตะวันตกนะคะ แถมยังตั้งอยู่บนเนินเขาด้วย ทำให้มองเห็นวิวได้กว้างเลยล่ะค่ะ บรรยากาศที่นี่ดีมากๆ ก็จะเห็นว่ามีนักท่องเที่ยวแวะเวียนขึ้นมาชมวิวถ่ายรูปกันอย่างนี้ตลอดเลย ส่วนด้านในนะคะ เราก็จะได้เห็นโครงสร้างและการตกแต่งไปจนถึงภาพถ่ายทางประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจค่ะ มีพวกของเก่าๆเก็บโชว์ไว้ให้ดูด้วย
Mission ต่อไปของการ checklist ก็คือเราจะข้ามเรือเฟอร์รี่ไปที่เกาะฉีจิ้นกันค่ะ เกาะฉีจิ้นเป็นเกาะที่เกิดจากการถมทะเลขึ้นมาค่ะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็กลายเป็นสถานที่พักผ่อนของคนเกาสงไปซะแล้ว ที่เป็นแบบนี้ก็เพราะว่าที่นี่มีกิจกรรมให้เลือกทำเยอะแยะมากมายเลยค่ะ มีทั้งปั่นจักรยาน ขี่มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าถ้าใครขี้เกียจปั่นนะคะ แบบสามล้อก็มีนะ สามัคคีปั่นกันไป แอบกินแรงเพื่อนเรื่อยๆ
ตรงนั้นไงคะสถานกงสุลที่เราเพิ่งข้ามมา แล้วเราก็เดินทางมากันที่ป้อมปราการฉีโหวค่ะ ที่นี่เป็นป้อมปืนใหญ่ที่สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยราชวงศ์ชิงปกครอง Taiwan นู่นนะคะ แล้วก็ถูกทำลายไปด้วยพิษสงครามฝีมือของกองทัพญี่ปุ่น ตอนนี้ก็เหลือเฉพาะฐานล่างที่เป็นอิฐค่ะ ไม่มีปืนใหญ่ให้เราเห็นแล้ว ป้อมปราการฉีโฮแห่งนี้นะคะ นอกจากจะเป็นที่รู้จักในหมู่คนท้องถิ่นแล้วเนี่ย ยังเป็นที่ที่เลื่องลือไปทั่วโลกว่าเป็นจุดชมพระอาทิตย์ตกที่สวยงามที่สุดแห่งหนึ่งเลยค่ะ แต่เราจะไปดูพระอาทิตย์ตกที่อื่น แปว
ฉีจริงเขาบอกว่าที่นี่เนี่ยเป็นที่สำหรับพักผ่อนค่ะ เป็นแต่ก่อนเนี่ยเคยเป็นที่ที่ทำเอาไว้เพื่อสร้างเรือเร็ว แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็เป็นที่สำหรับที่คนเขาจะมาพักผ่อนกันริมชายหาด อย่างที่เห็นจะมีวิวทะเลสวยๆแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีพวกงานศิลปะตั้งอยู่ที่นี่นะคะ อย่างที่เรากำลังจะเดินไปนี่ก็คือโขดหอยเหมือนหอยสังแบบเรื่องสังทองไหมไม่รู้ เขาบอกว่าตั้งไว้เพื่อรับเสียงจากทะเลให้มันกึกก้องนั่นไง
เปลือกหอยยักษ์สีทองตั้งอยู่ริมทะเล โอ้
เคยมา Taiwan แล้วทีนึงนะคะ ส่วนใหญ่ถ้าพูดถึง Taiwan เราก็จะรู้จักไทเปใช่ไหม แต่ว่าเกาสงที่เรามาครั้งนี้เนี่ยเป็นเมืองท่าทางตอนใต้ของ Taiwan ค่ะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็ได้กลายเป็นเมืองท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งที่มีชื่อเสียงขึ้นมาของ Taiwan อืม แล้วเกาสงก็ต้อนรับเราด้วยบรรยากาศริมทะเลแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปอีกทางหนึ่งไปที่โบสถ์สีรุ้ง เห็นในรูปมันก็สวยนะ ลองไปดูว่าเป็นยังไง นี่คือเหล่าหอยสายรุ้งที่เชื่อมต่อมาจากเอ่อหอยสัง เอาไว้ขยายเสียง นี่เอามา ใช่เหรอ มันต้องตอบว่า how เขาต้องตอบว่า how นี่เป็นหอยเป็นเครื่องขยายเสียงนะคะ นี่เขาไปเล่นอย่างนี้จริงใช่ไหม นี่พี่จำนะคะ ถ้าเกิดโผล่มาในรายการอีกเนี่ยก็ให้รู้ไว้ว่ามาด้วยกันนะคะ อันนี้เป็นพี่จำนักเขียนจากนิตยสารเที่ยวรอบโลกนะคะ เย่นี่เอามา เห่าเห่า เราจะเห็นว่าป้ายนี้นะคะ อ่านไม่ออกแต่รู้ว่าสี่โมงถึงหกโมงครึ่งนะคะ เมื่อกี้พี่พี่จงพี่ไกด์ของเราบอกว่ามันคือช่วงเวลาของการที่เขาจะมาถ่ายพรีเวดดิ้งกันแบบนี้กำลังโรแมนติกเลย ตรงนี้ก็เป็นอีกงานศิลปะหนึ่งที่ตั้งอยู่ริมชายหาดฉิงจิ้งแห่งนี้นะคะ ก็จะเห็นว่าจะมีคนมาถ่ายรูปเต็มเลย มีเจ้าบ่าวเจ้าสาวมาพรีเวดดิ้งมีน้องๆมาถ่ายรูปรับปริญญาด้วยนะคะ ชิลมากเลยอะตอนเย็นอะ
ยิ่งถ้าเรามาในช่วงเย็นๆหน่อยเนี่ยนะคะ แล้วมีฉากหลังเป็นทะเลอันกว้างใหญ่ พร้อมแสงสีทองของพระอาทิตย์ที่กำลังตกดิน โอ้ มันสวยมากเลย สวยจนมีแต่คู่แต่งงานมาถ่ายรูปเต็มไปหมดเลยเนี่ย โรแมนติกสุดๆ
นี่เป็นครั้งแรกของการได้นั่งดูพระอาทิตย์ดวงใหญ่ๆตกต่อหน้าต่อตานะคะ มันใหญ่มากเลยอ่ะ สวยมาก นี่คือเกาะแห่งความชิลที่ผู้คนมานั่งดูพระอาทิตย์ตกดินกัน เป็น Taiwan แบบที่ไม่เคยเจอนะ เออ เราไปเที่ยวไทเป เราไปแถวๆนี้มันก็ไม่เห็นอย่างนี้เนาะ เป็นอีกอารมณ์หนึ่งเลย เราก็จะเห็นมีคนมานั่งดูพระอาทิตย์ตกกันตอนเย็นๆเยอะมากเลย มากันแบบแฟนกันครอบครัวกันเยอะแยะเต็มไปหมดเลยค่ะ แต่ว่าชายหาดนี้ห้ามห้ามเล่นน้ำนะ มีติดธงแดงอยู่ อาจจะเป็นที่ที่แบบเป็นท่าเรือไง น้ำมันลึกลงไป มีเรือจอดถูกไหม ดีอ่ะ ชิล นี่คือเกาะแห่งความชิลที่แท้จริง ชีจินนะคะ
สนับสนุนโดยน้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มตราสิงห์ องค์การส่งเสริมการท่องเที่ยว Taiwan Checklist Travel Service สอบถามโปรแกรมทัวร์ที่แอดไลน์ at checklist travel
ตกค่ำวันนี้ที่เกาสง เรามา checklist กันต่อที่ย่านงานอาร์ตอีกย่านหนึ่งที่ เค ดับเบิลยู ทู ค่ะ อุ้ยมีม้าหมุนด้วย ย้อนวัยกันหน่อยมาเรา
ตอนนี้เราอยู่กันที่ เค ดับเบิลยู ทู นะคะ หรือว่าเกาสง Port Warehouse Number ทู มันเป็นท่าเรือที่เคยเป็นโกดังสินค้าเก่านะคะ แล้วเขาก็ปรับปรุงกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยว มีร้านอาหาร มีม้าหมุนสวยๆแบบนี้ให้เดินเที่ยวเล่นกันด้วยค่ะ เล่นไหม ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านไทซันนะคะ ไทซัน
ถามว่าอ่านออกเหรอ เปล่า ถามเขามาจะกิน เออก็เดินดุ่มๆมาใน เค ดับเบิลยู ทู นะคะ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะกินอะไรดี แล้วก็มาเตะตากับร้านนี้ค่ะ ไทซัน เป็นร้านชาบูนั่งกินคนเดียวได้ แต่ว่าที่เด็ดคือเมนู มันน่ากินมาก ดูสิ เปิดให้ดูอะ มีทั้งเนื้อหมู เนื้อวัว เนื้อแกะ เนื้อไก่นะคะ แล้วก็มีมาเป็นเซตเป็นเซต น่ากินมากเลย ตอนนี้หิวไปหมดแล้ว เห็นรูป เดี๋ยวเรามาดูของจริงกัน น่ากินขนาดไหน มาแล้ว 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 บอกเลยว่าน่ากินสุดๆไปเลยอ่ะ ดูนี่สิ เออ ใหญ่เท่าหน้า <laughs> น่ากินมาก ไม่พูดแล้วได้ปะ กินเลยนะ จบ คัด <laughs> นี่คือผัก นี่คือเนื้อแกะใช่ไหม ชาบูคนโสดอ่ะ นั่งกินคนเดียว เหงาหน่อยแต่อร่อยก็พอ เดือดแล้ว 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 เดือด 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 ลงไปก่อน ลงไปก่อน น้ำซุปเขามีกลิ่นปลาย่างเนาะ เมื่อกี้เข้าห้องน้ำมาไม่ได้ล้างมือเลยค่ะ
ที่ เค ดับเบิลยู ทู แห่งนี้ก็เป็นโกดังเก็บสินค้าเก่ามาก่อนเหมือนกันนะคะ แต่เขาก็เอามาปัดฝุ่นใหม่ แล้วก็ทำเป็นร้านอาหารร้านขายของเก๋ๆริมน้ำ กลายเป็นแหล่งยอดฮิตอีกที่หนึ่งของชาวเกาสงค่ะ
สำหรับใครที่อยากมาเดินเที่ยวเล่นดูของดีไซน์เก๋ๆที่ เค ดับเบิลยู ทู เขาเปิดทุกวันตั้งแต่ สิบโมงเช้าจนถึง สามทุ่มในวันธรรมดา และเปิดถึง สี่ทุ่มในวันเสาร์ค่ะ
หมดเวลาของเที่ยวรอบโลก checklist ในสัปดาห์นี้กันซะแล้วล่ะค่ะ
สำหรับใครที่อยากเที่ยวตามรอยรายการที่เมืองเกาสงไถจง เรามีทริปพิเศษที่ชวนแฟนๆรายการและสมาชิกนิตยสารเที่ยวรอบโลกไปเที่ยวด้วยกันด้วยค่ะ ในวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า มีนาคมนี้ ไปทานของอร่อยๆ ถ่ายรูปเล่นในย่านศิลปะ และกิจกรรมอีกมากมายค่ะ ทริปนี้วอนัทไปด้วยนะคะ สอบถามรายละเอียดมาทางทีมงานได้เลยที่ ไลน์ แอด แอท checklist travel ค่ะ สัปดาห์หน้าเราจะไปตะลุยแสงสีและของกินของเมืองเกาสงตอนกลางคืนกันบ้าง เสร็จแล้วจะพาออกนอกเมืองไปเยือนวัดฝอกวงซาน หนึ่งในวัดที่ยิ่งใหญ่อลังการที่สุดของ Taiwan ค่ะ แล้วไปเก็บบรรยากาศเย็นย่ำที่เมืองโบราณของไถหนานด้วยกัน กลับมาเจอกันใหม่แล้วไป checklist รอบโลกด้วยกันกับวอนัทในเที่ยวรอบโลก checklist ทุกวันเสาร์เวลาบ่ายโมงถึงบ่ายโมงครึ่งทาง Voice ที วี ช่อง ยี่สิบเอ็ด ค่ะ